พี่น้องคะ ลกมันกันเก็บมัน เก็บเถี่ยวสองพี่น้อง บรรยากาศหญ้าหลายหลายพี่น้อง แต่ว่าก็พอได้ พอได้มีหัว โอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง มันเจ็ดเดือนพี่น้อง มันเจ็ดเดือนกว่าพอได้อยู่เพราะว่าหยัง มันเจ็ดเดือน มีแต่หญ้าพี่น้องเจ้าเบิ่ง เห็นบ่ หญ้าหลายพี่น้องบ่ได้เอาหญ้านะคะเอาหญ้าบ่อยู่ แปลงนี้หญ้าดก
มันอินทรีย์ครับมันอินทรีย์
หญ้า บ่ธรรมดา แต่ว่าก็พอได้น้ำหนักอยู่พอได้แป้งนำเพิ่นอยู่ นะคะ ต้นบ่ใหญ่ หญ้างำ แต่ก็ได้หัวอยู่ ไปพี่น้องพาหยางมาลองไม้สุดแล้วลองนี่ พาเบิ่งแต่ละกวาง แต่ละกวางหัวมัน เบิ่งดู มาตรฐานบ่พี่น้อง เออมาตรฐานอยู่เบิ่งหญ้าบัดนี้ เบิ่งหญ้าพี่น้องเบิ่งหญ้า เบิ่งดูพี่หญ้า บ่ธรรมดา หญ้าขนาดนี้หัวมันสิอยู่จั่งท่าใด แต่ก็ว่าดีว่ามันก็ยังได้หัวอยู่ นะคะเดี๋ยวไปเบิ่งนำคุณพ่อ มีแต่หญ้าคักหญ้าแหน่ บ่เห็นฮอดต้นมันติพี่น้อง สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ
เป็นไดมีหัวบ่
โอ้พอได้ครับ พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่ว่าซั่นว่า พอได้อยู่พอได้อยู่ก็ลุยงานไปพี่น้อง นึงแต่ละกวางดู พอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่หัวมัน อ่า เห็นปะ
พอได้อยู่พี่น้องแต่ว่าต้นกับหัวไม่สมดุลกันครับเนี่ย
อ่า ต้นน้อยๆ
ต้นกับหัวไม่สมดุลกันครับ
<laughs> พี่น้องนี่ละมันคนขี้คร้านหญ้าท่วมเบิด แต่ว่าก็มีหัวอยู่ โอ้ยเบิ่งต้นดูพี่น้องเอ้ยเบิ่งต้นมันต้นน้อยๆนึงเด้ เบิ่งหัวโลดน่ะ นะคะ เอาละซ้ำนี่ก็เอาละใส่ปุ๋ยเห็ดเฮามันก็มาตรฐานปานนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะได้กะขุดมันก่อนเด้อค่ะ หญ้ามันหลายมันดึงยากพี่น้องหญ้าหลายดึงยาก ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะ ไปขึ้นมันแล้วค่ะพี่น้อง